ข้ามร้านน้องจอยนี่น้องจอยมาหลวงกิจแกงท่าคือครับน้องจอย ครับ น้องจอยก็มีแกงเมนูแล้วนี่มี ของโปรดสตอนะครับสตอ1 ปีมี1 ครั้งครับ นี่ต้องมาร้านน้องจอยครับ1 ปีมี1 ครั้ง ปีนี้ยังไม่ได้กินนะครับทุกปีจะกินทุกปีเลยครับ นี่กินทุกปีแต่ปีนี้ยังไม่ได้กินครับเดี๋ยวต้องกิน วันนี้มีเมนูหลายอย่างเลยนะครับร้านน้องจอยก็เปิดทุกวันนะครับขายทุกวันนะครับ
อันนี้มีกุ้งหวาน
อันนี้มีกุ้งหวานนะครับนี่กุ้งหวานน่ากินมากแล้วก็แกงไตปลานะครับ สวัสดีครับ พงลูกชิ้นปลา Pong Channel สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีตอน1 ทุ่มครับ ที่อยู่ที่ตลาดครบวงจรครับถนนรังสิตนครนายกนะครับปากซอยรังสิตนครนายก56ครับ <laughs> ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญญะนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเดิน ชมตลาดนะครับดูกับข้าวช่วงทุ่มหนึ่งครับว่าจะมีอะไรเหลือบ้างนะครับร้านไหนยังขายอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ1 ทุ่มนะครับหน้าตลาดครบวงจรนะครับ อยู่ที่นี่ครับซอยรังสิตนครนายก56นะครับ ตรงสะพานนี้ก็จะเรียกสะพานวัดจันทร์สุขนะครับ สะพานวัดจันทร์สุขข้ามไปฝั่งข้ามไปทางโน้นข้ามคลองไปก็จะเป็น ถนนรังสิตนครนายกครับถ้าเป็นตรงนี้ก็จะเรียกถนนเลียบคลองนะครับเลียบคลองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกพอดีเขาเรียกเนี่ยครับซอย56แต่ตรงนี้คือซอย56นะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะพาเดินเข้าไปดูนะครับวันนี้ไปซอยที่4กันครับไปซอย ร้านสเต็กนะครับหมดแล้วหมดเลยครับ สเต็กบ้านพี่เก๋นะสวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีอีกรอบครับ
ครับ
นี่หมดแล้ว
บ้านเก๋ครับ
ครับมีสเต็กอะไรบ้างครับ
มีสเต็กหมูสเต็กไก่ครับ
ครับ เปิดตั้งแต่
LINE MAN ก็มีครับ
อะไรนะ
เปิด LINE MAN ก็มีครับในร้านผัดตามสั่ง
อ๋ออะไรแม่ก็ไม่โอเคครับได้
เปิดตั้งแต่7 โมงถึง2 ทุ่มครึ่งครับ
โอเคได้นะครับ
เอ้ยไม่บ่าย 2ถึง2 ทุ่มครึ่ง
พ่อค้าจำผิดแล้ว <laughs> พ่อค้าก็ลืมนะครับพ่อค้าแบบขายของเยอะก็จะลืมหน่อยเนี่ยตรงข้ามสเต็กนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยลุงยอดนะครับนี่มีหมากพลูธูปเทียนเหมือนเดิมครับหมากพลูธูปเทียนน้ำแดงของไหว้พวงมาลัยดาวเรืองกุหลาบนะครับ5 บาท 10 บาทนะครับแล้วก็เป็นกล้วยไม้นะครับดาวเรือง แล้วก็เดิน เดินตรงมาครับ ตรงมานี่อุ้ยกำลังตำเลย อยากตำนะครับสวัสดีครับพี่จิน
สวัสดีค่ะมาเพิ่งได้ตำเนี่ย
เพิ่งได้ตำอะไรเห็นตำหลายโคกเลยอร่อยมากเลยร้านพี่จินครับวันนั้นก็สั่งตำป่าไปแบบโอ้โห เผ็ดมากเลย นี่ขนาดแบบกี่เม็ดไม่รู้อ่ะแต่เผ็ดอย่าเผ็ดเลยอ่ะพริกเผ็ดมาก
จินดาเผ็ด
มานะครับมาอุดหนุนได้
มานะคะยังขายทุกวันเลย
ขายทุกวันร้านพี่จินนะครับอยากตำตรงข้าม ผักสดครบวงจรนะครับมีหลายตำนะครับอยากตำอะไรก็สั่งแม่ค้าได้นะครับ ตรงข้ามก็เป็นนี่ครับผักสดครบวงจรนี่ครับ มีเบอร์มีไลน์ให้นะครับ add ไว้ได้นะครับหรือว่าสั่งผ่าน LINE MAN ได้ถ้าใครอยู่แถวคลอง2นะครับแถวรังสิตเนี่ยสั่งได้นะครับมี LINE MAN สวัสดีครับแม่ค้าคนสวยน้องน้ำหวานนะครับกำลังทานข้าว เย็นๆก็มาช่วยขายของสวัสดีครับพ่อค้า โอ้พ่อค้า เนี่ยมีทุกอย่างนะครับร้านพี่เก๋วันนี้จะหมดแล้วช่วงเย็นแล้วทุ่มหนึ่งแล้วครับ นี่ครับมีแต่แบบผักที่สวยนะครับเกรด แบบดีนะครับพรีเมียมเลยครับเห็นไหม มะเขือแบบปอกให้ดูเลยหั่นให้ดูเลยใช่ไหมครับมะเขือเนี่ยนี่แตงที่ผมใช้นี่แหละกิโลละ50 บาทนะครับมะนาวก็มีนะครับ มะนาวกะหล่ำ มีหมดครับมีหมดครับ นี่ สวัสดีครับแม่ค้ากำลังกินข้าวนะครับแม่ค้า นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขายดีไหมครับ
ขายดีจ้า
โอ้โหนี่ขายดีจะหมดแล้วนะครับ นี่จะหมดแล้ว
จ้า
เฮ้ยเดี๋ยว เนี่ย ผักกาดหอมแบบ22 บาทสดๆเลยครับแล้วก็มี5 บาท10 บาทครับ5 บาท10 บาทนี่ แล้วก็ข้างหลังตรงข้ามครับนี่บางสันพิจารเนื้อสดสวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีครับแม่ค้า
รีบมาเลยนะจะหมดแล้วนะ
รีบมาตอนนี้น่าจะไม่ทันรถกำลังติดต้องมาพรุ่งนี้หรือว่าโทรสั่งได้นะครับใครอยู่แถวคลองก็โทรสั่งได้เดี๋ยวก็พ่อค้าแม่ค้าก็จะจัดไว้ให้นะครับ มีเบอร์โทรมีอะไรให้พร้อมนะครับ สั่งได้เลยนะครับขายทุกวันนะครับถ้าอยากซื้อสดๆมาเลือกเองที่ตลาดก็ตลาดครบวงจรนะครับเปิดทุกวันขายทุกวันนะครับมาได้เลย บางซันพิจะเนื้อสดนะครับขายทุกวันนะครับตลาดครบวงจรนะครับเดี๋ยวตรงมาข้างหลังก่อน ข้างหลังก็จะเป็นร้านพิตีนะครับหมูสดไก่สดนะครับ สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับ มี ชิ้นส่วนหมูเครื่องในมีหมดนะครับนี่มาอุดหนุนได้ขายทุกวันนะตลาดครบวงจรเปิดทุกวัน ซอยที่4นะครับแล้วก็มีโครงไก่มีพวกไก่ชิ้นส่วนไก่สวัสดีครับ นี่ก็จะมีชิ้นส่วนไก่มีเนื้อไก่น่องไก่มีหมดนะครับลูกค้ามาสั่งได้นะครับตลาดครบวงจรตรงข้ามกันก็สวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีครับไม่ได้มาเจอกันไม่ได้มาถ่าย2 วันนะครับพ่อค้ายังอยู่เหมือนเดิม มี
ของทะเลแห้งครับ
ของทะเลแห้งนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องแกงนะครับเป็น นี่ครับมีหมดครับมีหมด มาอุดหนุนได้นะครับ
ดองครับ
เป็นเครื่องผักดองพวกผักดอง
ไม้ดอง
ครับเปิดทุกวัน
เทียมครับ
เปิดทุกวันนะครับ หอมกระเทียมพริกไทยมีหมดนะครับ มาอุดหนุนพ่อค้าได้พ่อค้าก็นั่งอยู่ทุกวันนะครับทักทายพ่อค้าได้ถ้าใครเจอแบบ เจอพ่อค้าที่ไหนก็ซื้อได้อุดหนุนได้นะครับพ่อค้าน่ารักนั่งรอลูกค้าอยู่นะครับนี่มีหมดก็อยู่ซอยที่4ครับซอยที่4นะครับ เดี๋ยวเดินตรงมาตรงนี้นี่มาแล้วหลังจากหยุดไป1 อาทิตย์นะครับร้านคุณป้านะครับ ปลาประจวบนะครับจากประจวบจากปราณบุรีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณป้า ผมอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มา อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มา
ไปทำบุญยาย
อ๋อไปทำบุญยายนี่วันอาทิตย์นี้มาแล้วนะครับ ลูกค้าแบบรุมเลยวันนี้จะหมดแล้วนะครับมีหมดนะครับมีกุ้งมีปลาหมึกนะครับ นี่ปลาทูจากแพปราณบุรีนะครับมาทุกวัน ศุกร์กับวันเสาร์นะครับลูกค้ามาซื้อได้นะครับ2วัน ตั้งแต่เที่ยงเลยครับจนถึง2ทุ่ม3ทุ่ม2ทุ่มประมาณนี้นะครับ ร้านป้าก็ติด ถนนนะครับติดซอยนะครับเดินเข้ามาได้เลยนะครับ ข้างหลังตรงข้ามกันก็จะเป็นอากงน้ำเต้าหู้นะครับสวัสดีครับ อันนี้ช่วงจะทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าเลยนะก็จะมีเต้าถึงนะครับก็จะมี ขนมปังสังขยานะครับแล้วก็มีน้ำเต้าหู้มีนมสดนะครับถั่วเหลืองชาเขียว น้ำงาดำนะครับน้ำฟักทองน้ำลูกเดือยมีหมดนะครับมาอุดหนุนได้นะครับเปิดทุกวันขายทุกวันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินมาทางนี้ครับ นี่ลุงใหญ่ลุงใหญ่อยู่คนเดียวลุงใหญ่สวัสดีครับ
ครับผม
เพื่อนบ้านไปไหนหมดไปหมดแล้ว
หนีไปหมดแล้วเงียบเลย
เงียบเลยลุงใหญ่ก็มีนะครับวันนี้เหมือนเดิม ผัดนกผัดหนูนะครับเหลืออย่างละหน่อยแล้วแล้วก็ยำนะครับเมนูยำวันนี้มียำอะไรบ้างลุงใหญ่
เหลืออย่าง เหลืออย่างละถุงเหลือหัวหมูปลาหมึกถุงหนึ่งหมูยอถุงหนึ่ง
อ๋อโอเคแล้วก็นี่มีของคาวแล้วก็ของหวานครับมา
เนี่ยทุเรียน ร้านเดียว
ร้านเดียวที่มีนะครับข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมูนนะครับหาไม่ได้ต้องมาร้านลุงใหญ่วันนั้นลูกค้ามาถามหาลูกค้ามาได้ลุงใหญ่มาประมาณกี่โมงอะ ลูกค้าวันนั้นมาถามบ่ายโมงนะวันนั้นเขามาบ่ายโมงแหละเขาบอกไม่เจอผมก็เลยเขาเลยมาถามผมก็เลยบอกว่า
มันต้องบางทีก็บ่ายบางทีก็บ่ายโมงครึ่ง
ก็เลยบอกว่าไม่รู้ลุงเขามากี่โมงนะแต่ทุกทีแกจะมาบ่ายโมง
ที่ประมาณนั้นแหละบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย
ก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ ไม่เจอก็ถามได้นะครับมาถามได้วันนี้มีทุเรียนด้วยน่ากินใช่รถติด นะครับมาอุดหนุนได้นะครับเปิดทุกวันขายทุกวันครับ ตลาดครบวงจรร้านลุงใหญ่นะครับโอ้วันนี้น้ำพริกภูทรไปเหลือชุดเดียว เหลือชุดเดียวครับไปแล้วน้ำพริกภูทรขายดี ร้านตายายคู่ขวัญตายายก็หมดเหลือนิดเดียวครับสวัสดีครับคุณตายายสวัสดีครับคุณตาโอ้วันนี้หมดเลย
หมดแล้ววันนี้ขาย
หมดแล้วนี่
ขายดี
วันนี้ขายดีมากนี่มาอุดหนุนได้นะครับ FC ก็มาซื้อบ่อยอยู่ ร้านตายายนะครับอร่อยเป็นอาหารแบบสูตรโบราณนะครับก็จะมีแบบ ผัดกบนะครับผัดกบผัดปลาไหลนะครับแล้วก็วันนี้มีเมนู ปลาอะไรนะปลาทรายทอดกระเทียมนะครับแล้วก็ปลาดุกนี่อร่อยกรอบนะครับแล้วก็จะมีผัดปลากระเบนนะครับร้านใหญ่มาอุดหนุนได้ตั้งแต่บ่าย3
ปลาทราย
โมงจนถึงนู่น2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มแต่วันนี้ทุ่มกว่าก็หมดแล้วนะครับแนะนำให้ลูกค้ามาเร็วๆหน่อย นะครับ และฝั่งนี้ก็จะเป็น เบเกอรี่เนยสดนะครับสวัสดีครับครัวซองเนยสดนะครับ
แล้วซื้อก่อนได้เลย
ช่วงนี้มีเมนูอะไรเพิ่มเติมไหมช่วงนี้
เค้กลอดช่องรสเจ็ดครับ
โอเค
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะครับ
พรุ่งนี้มีนะครับแวะมาได้เลย
พรุ่งนี้มีแวะมาได้เลยนะครับนี่อบร้อนๆใหม่ๆทุกวันนะครับเบ เกอรี่นะครับครัวซองนะครับนี่เห็นไหมครับ พรุ่งนี้ก็มีพรุ่งนี้ก็มีนี่เห็นไหมครับน่าทานมากเลยนะครับ
อันนี้ลูกค้าจองไว้
อ๋อลูกค้าจองไว้นะครับไม่ทันแล้วต้องมาพรุ่งนี้นะครับมาอุดหนุนได้นะเปิดทุกวันนะตลาดครบวงจรเรา มาฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวชาวนานะครับสวัสดีครับ โหวันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับพี่สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับคุณยาย่านี่วันนี้ได้เห็นคุณยาย่านะ ไม่ได้มา2 วันแถวนี้ไม่ค่อยได้เดิน
ครับสวัสดีครับ
<laughs> นี่ก็มีร้านพี่ ใจนะเขาจะมีข้าวหอมมะลิ มีข้าวกล้องนะครับมีข้าวเสาให้แล้วก็มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็จะมีข้าวเหนียวดำด้วยใช่ไหมครับพี่
ครับ
ข้าวเหนียวดำด้วยนะครับ
ครับ
มาอุดหนุนได้เปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงจนถึง2 ทุ่มนะครับ แต่ต้องมาเร็วๆหน่อยนี่จะหมดแล้วนะครับยาย่าก็มาช่วย ฝั่งนี้ก็นี่ขายดีมาก
จับยังไง เป็นชิ้น แยกหรือรวมเลยไหมครับ
ร้านพี่แอดไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ เห็นไหมลูกค้าเยอะมากนะครับนี่สุดท้ายแล้ว พ่อค้าไม่มีผู้ช่วยนะครับแอดไก่ทอดหาดใหญ่นะครับตลาดครบวงจรนะครับ มาอุดหนุนขายทุกวันนะครับ วันนี้ไม่คุยกับพ่อค้าเพราะว่าพ่อค้ายังขายของอยู่นะครับ มาตรงนี้ก็ ตรงนี้เป็น ผักดองนะครับแล้วก็น้ำพริกผักดองทุกอย่าง20นะครับขายทุกวันนะครับซอยที่2กลางตลาดเลยนะครับ อร่อยมีแกงเปิดด้วยนะครับแต่วันนี้หมดแล้วนะครับแกงเปิด สวัสดีครับแม่ค้า
แกงเปิดข้าวอร่อยนะคะ
อร่อยนะครับนี่ลูกค้าบอกอร่อยซื้อประจำใช่ไหมครับโอ้โหนี่การันตีเลยมาได้อุดหนุนได้ไหมการันตีจากลูกค้าเลยอร่อย แม่ค้าก็ขายทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่หยุดค่ะ
เอานึกวันนั้นฝนตกนึกว่าหยุด
ไม่ได้หยุดเลย
ไม่ได้หยุด
มาทุก
เห็นมาทุกวันนะครับมาคุยกับแม่ค้าได้ ขายทุกวันครับ มีอะไรบ้างเมนูที่ร้านมี เมนูที่ร้านมีอะไรบ้าง
อ๋อ
แต่
แรกก็คือแกงเปิดหน่อไม้จะมีผักกาดดองผักเสี้ยนดอง
ครับ ครับ
มีหอมดองแล้วก็มีถ้าน้ำพริกก็จะมีพริกปลาทู
โอเค
พริกกะปิแล้วก็เป็นแจ่วปลาร้าค่ะ
โอเคได้แล้วก็มี
ก็จะมีน้ำพริกแหวก
ครับ แล้วก็มีน้ำพริกแบบกระปุกนะครับนี่มีหมดทุกอย่างนะครับเอาไปทานที่บ้านได้แล้วก็มี
อันนี้จะเป็นไส้กรอกหมูค่ะแล้วก็หม่ำเนื้อค่ะ
ครับ ครับมา
เส้นละ60 บาทเลย
เส้นละ60 บาทเองโหเยอะมากนะครับมาอุดหนุนได้นะครับขายทุกวันนะครับแม่ค้ามาเจอได้เห็นแม่ค้าก็คุยกับแม่ค้าได้นี่หมดเหมือนกันสวัสดีครับพ่อค้าโอ้โหวันนี้พ่อค้าก็ขายดีนะ หมดแล้ว เป็นเค้กสดนะครับ
ครับ
ทำเอง
ใช่ครับพี่
นะครับอบเองทำเองนะครับก็จะมีแบบไม่ซ้ำกันสักวันนะครับแล้วแต่ลูกค้าวันไหนมาเจอแบบไหนก็อุดหนุนได้นะครับตลาดครบวงจรนะครับซอยที่2เลยกลางตลาด สวัสดีครับคุณลุงนี่คุณลุง ขนมบ้าบิ่นนะครับมะพร้าวอ่อนนะครับ มีชุดเล็ก20 บาทนะครับมี20 30นะครับของลุงอร่อยเป็นมะพร้าวแบบแน่นๆเลยนะครับ มะพร้าวแพงลุงก็บอกว่าหามาได้นะช่วงนี้อุดหนุนลุงได้นะครับ ตรงกลางเลยครับกลางตลาดมาได้เลยนะครับ ตรงข้ามสวัสดีครับพ่อค้า ร้านหมูพวงโอ้วันนี้ก็ขายดี จะหมดแล้วนะครับ นี่ร้านหมูพวงมีห่อหมกปลาดุกนะครับห่อหมกหัวปีนะครับแล้วก็หมูแดดเดียวเป็นพวง15 บาทนะครับแล้วก็เนื้อแดดเดียวไม้ละ15กับพวง15นะครับเป็นเนื้อแดดเดียวทอดใหม่ๆทุกวันขายทุกวันใช่ไหมครับ มาอุดหนุนได้ตลาดครบวงจรนะครับวันนี้แถวนี้เขาขายดีกัน สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้วันนี้ขายดีกันนะแถวนี้หมดเกลี้ยงกันทุกร้านเลย
เดินดีกว่าเมื่อวาน
เดินดีกว่านะนี่เหลือไม่
ก็ยังถือว่าช้าอยู่นะ
อย่างว่าช้านะครับ
ครับ
นี่ครับเหลือนิดเดียวเองก็ซุกี้โลก็ยังมีอยู่นะครับ น้ำจิ้มก็มีขายนะครับแล้วก็มีขนมจีบนะครับ ขนมจีบมีหมูล้วนครับเนี่ยมาได้เลยเวลานี้กำลังเวลาที่แบบแม่ค้ากำลังแบบว่า อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับต้องมาช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษมาอุดหนุนได้นะครับร้านพี่ก็เปิดทุกวัน
อะไรนะน้องค่ะน้องพงษ์จะลดให้พิเศษ
โอเคถ้ามาจากช่องพงลูกชิ้นปลาเดี๋ยวจะลดให้พิเศษนะครับขอบคุณนะครับ FC มาเลยนะครับมาอุดหนุนเยอะๆเลยตลาดครบวงจรอร่อยทุกร้านเลยนะครับโอเคขอบคุณครับ พี่เขาบอกลดให้10 บาทนะครับขอบคุณครับ
ลดให้10 บาทเลยครับ
โอเคขอบคุณครับ ตรงข้ามก็จะเป็นป้าจิตป้าจิตสวัสดีครับ ป้าจิตผลไม้สดนะครับเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึง 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับมีผลไม้ทุกอย่างมาอุดหนุนได้กลางตลาดเลยครับมาก็จะเจอเลยครับไม่เจอร้านใครก่อนก็จะเจอร้านป้าจิตก่อนนะครับผลไม้ ตรงกลางตลาดมีทุกอย่างเลยนะครับ มาอุดหนุนได้ครับนี่เมนูใหม่ร้านนี้พ่อค้าก็หายแม่ค้าก็หายสงสัยเป็น เป็ดบุฟเฟ่มั้ง เป็ดบุฟเฟ่นะครับ เป็ดพะโล้บุฟเฟ่ครับมีเลือดนะครับมีคอนะครับมีตีนนะครับมีปีกนะครับ นี่เป็นร้านพี่โอร้านพี่ใหม่นะครับ เมนูอะไรเขาก็หมดแล้วข้าวโพดนี่ข้างหลังเหลาๆอาหารอีสานนะครับสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้หมดแล้วนะครับ อร่อยมากนะครับร้านนี้ ขายดีด้วย
แวะมาได้นะคะ
แวะมาได้นะครับ FC ทุกคนครับ
โดยเฉพาะเมนูลาบ
เมนูลาบนี่
อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับขายไม่ทันตักไม่ทันเลยนะครับ มีหลายเมนูนะครับอันนี้ก็คือ ช่วงสุดท้ายแล้วหมดแล้วครับนี่มาช้าก็ ใส่ถุงไว้รอเลยไม่ต้องแบบ ยืนรอนานหยิบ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 เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เปิดตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มมาอุดหนุนได้นะครับนี่ร้อนๆกันแล้วนี้ก็ร้อนนะครับ มาได้เลยครับขายทุกวันขายทุกวันครับ
ขายทุกวันค่ะ
มาได้เลยครับ นี่มาทางนี้ก็จะเป็น วัฟเฟิลนะครับ เหลือ เป็นไม้แล้วครับมีไส้กรอกนะครับ10 บาทแล้วก็มีแบบเป็นแผ่นนะครับ25 บาทนะครับมีหลายหน้าหลายไส้มาอุดหนุนได้นะครับตรง กลางตลาดเลยนะครับซอยที่2ครับ แล้วก็เดินลงไปครับ เดินลงไป ข้างล่างเลยก็จะเป็นเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนไม่ได้มาหาแม่หลายวันแล้วสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ไข่สดตอง7วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เหมือนทุกวัน
โอ้
พอตกมืดมาเหนื่อยๆ เหนื่อยๆเนี่ยไม่ไปไหนเลย
ใช่
วันนี้หมดแล้ว
ใช่แต่เมื่อวานแม่ขายดีมากแม่หมดเลยนะเมื่อวานเนี่ย
หลายวันแล้ว
หลายวันเลยนะครับแต่วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆลูกค้าก็วันศุกร์ด้วยเดินเยอะ เดินเฉยๆครับอากาศดีก็เลยเดินเล่นไป มาอุดหนุนได้นะครับร้านแม่ ไข่สดตอง7นะครับนี่มีเบอร์ให้โทรสอบถามได้นะครับเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงจนถึง2 ทุ่มเลยนะครับ นี่ตรงข้ามร้านน้องจอยนี่น้องจอยมาหลวงกินแกงได้ครับน้องจอย
ค่ะ
แล้ว น้องจอยก็มีแกงเมนูแล้วนี่มี ของโปรดสตอนะครับสตอ1 ปีมี1 ครั้งครับ นี่ต้องมาร้านน้องจอยครับ1 ปีมี1 ครั้ง ปีนี้ยังไม่ได้กินนะครับทุกปีจะกินทุกปีเลยครับ นี่กินทุกปีแต่ปีนี้ยังไม่ได้กินครับเดี๋ยวต้องกิน วันนี้มีเมนูหลายอย่างเลยนะครับร้านน้องจอยก็เปิดทุกวันนะครับขายทุกวันนะครับ
วันนี้มีกุ้งหวาน
อันนี้มีกุ้งหวานนะครับนี่กุ้งหวานน่ากินมากแล้วก็แกงไตปลานะครับ เปิดทุกวันขายทุกวันมาอุดหนุนได้นะครับหรือโทรสอบถามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับตลาดครบวงจรมาได้นะครับ มาทางนี้ก็เป็นเจเอปลาทูนึ่งแม่กลองนะครับสะอาดสดใหม่ทุกวันนะครับ ทอดฟรีนะครับตัวใหญ่มาก40 บาท กินได้ทั้งครอบครัวครับแล้วก็มีแบบเป็นเค็มนะครับ เค็มก็ไม่เค็มมากนะครับทอดฟรีทุกอย่างครับหรือว่าจะเอาไปทอดเองที่บ้านได้นะครับ40 80 90ตัวใหญ่ๆคู่หนึ่งเลยครับ90 บาท ตัวใหญ่มากนะครับมาอุดหนุนได้ตลาดครบวงจรนะเปิดทุกวันนะครับเจเอนะครับปลาทูนึ่งแม่กลองนะครับอร่อยอร่อย มาทางนี้ก็นี่หมูไก่สดตองเจ็ดสวัสดีครับแม่ค้าหายไปไหนมาแม่ค้า
ดีค่ะ
นี่แม่ค้ามาไม่ใช่มาใหม่นะมาเก่า แม่ค้า มาอุดหนุนได้ทุกวันนะครับไก่สดตองเจ็ดร้านพี่หมูนะครับโทรถามพ่อค้าแม่ค้าได้นะครับใครอยากสั่งไก่อะไรก็มีเป็นชิ้นส่วนไก่ตัวไก่เนื้อไก่นะครับเครื่องในไก่นะครับแต่วันนี้เหลือแค่นี้นะครับ ใครอยากซื้อก็มาอุดหนุนที่ตลาดครบวงจรเราได้ครับเปิดทุกวันขายทุกวันนะครับ โหข้างหลังหมดแล้ว ขุนแผนปลาทอด สวัสดีครับวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับวันนี้ขายดีมากเลยครับ
โอ้โห เนี่ยร้านนี้จะขายดีกว่าทุกร้านเลยนะครับ เอาไว้พรุ่งนี้นะครับเป็นนัดเวลา FC หน่อยนะเวลา ต้องนัดเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับจนถึง6 โมง
ก่อน6 โมงต้องเจอเลยนะครับ
ใช่ก่อน6 โมงต้องเจอเลยครับถ้าหลัง6 โมงก็คือเนี่ยจะเห็นร้านเปล่าเลย มาอุดหนุนได้ทุกวันนะครับร้าน <laughs> คุณแผนปลาทอดหรือพิราชนะครับ มาตรงนี้เจ้าของร้านก็หายพี่นานา คุณนานาก็หายไปแล้วครับร้านหมูก็มีร้านพี่นานะครับหมูสดไก่หมูสดชิ้นส่วนหมูนะครับเนื้อหมูมีหมดนะครับ แล้วก็ปลาหวานหมูแผ่นร้านพี่นานะครับปลาหวานหมูแผ่นหมูฝอยมีหมดครับหมูเส้นแล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นสวัสดีครับ นี่ปลาดุกนะครับ ต้มปลาร้าปลาดุกนะครับตัวใหญ่ๆ50 บาทเองลูกค้าเลือกเองได้เลยนะครับ ต้มแบบหอมๆเลยนะครับหอมแบบทุกวันเลยนะครับหอมแบบนี้เราอยากกินส้มตำเลยนะครับแบบกลิ่นหอมมากนะครับ
อยากกินต้มปลาร้า
<laughs> ถ้าหอมปลาร้าไม่ใหญ่ต้องกินต้มปลาร้านะครับต้มปลาร้าปลาดุกนะครับอย่าห้ามกินส้มตำ <laughs> เราอุดหนุนได้นะเปิดทุกวันนะครับตลาดครบวงจรนะครับ อยู่ตรงซอยที่2ครับ เดี๋ยวเราไปท้ายตลาดดีกว่านี่ส้มตำไก่ย่างมาแล้วนะครับหลังจากหยุดไปหลายวันส้มตำไก่ย่างก็จะมีไก่เป็นไม้นะ10 บาทนะครับมี เป็นเครื่องในนะครับแล้วก็ปีกแล้วก็เป็นตัวนะครับตัวก็45 บาทแล้วก็มีส้มตำนะครับส้มตำก็จะมีเมนูตามนี้เลยนะครับอร่อยทุกอย่างนะครับตลาดครบวงจรมาได้เลยส้มตำสวัสดีครับแม่ค้า นี่โทรสอบถามได้นะแม่ค้าเพิ่งมาวันแรกวันที่2หรือเปล่าวันที่2วันที่2นะครับหลังจากกลับบ้านไปส่งลูกสาวนะครับ โอ้แล้วข้างหลังก็พิซซ่าเขาก็หมดแล้วนะครับสวัสดีครับ โอ้โหพิซซ่านี้ต้องจองไว้นะครับต้องจองไว้ถึงจะได้พิซซ่าร้านนี้ แม่ค้า แบบขายดีมาก มาข้างหลังนี่สุดท้ายของก็เป็นไส้กรอกใช่ไหมครับ ไส้กรอกอีสานคุณป้านะครับก็จะมีแบบเปรี้ยวหมูวุ้นเส้นนะครับเปรี้ยวหมูล้วนหมด แต่ก็มีขายทุกวันนะครับแต่ตอนนี้หมดครับเพราะเย็นแล้วมืดแล้วนะครับ ไม่เปรี้ยวก็มีไส้อั่วหนังกรอบนะครับขายทุกวันเปิดทุกวันนะครับ ร้านคุณป้ามาอุดหนุนได้ท้ายตลาดนะครับติดกับร้านน้องอุ๋งอิ๋มสวัสดีครับน้องอุ๋งอิ๋ม นี่เหลือคู่สุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดีเปิดทุกวันนะครับร้านคอหมูย่างน้องอุ๋มอิ๋มแบบลูกค้าเยอะนะครับช่วงนี้ ลูกค้าเยอะมากนะโทรสั่งโทรสอบถามได้นะครับเปิดตั้งแต่บ่าย2 โมงแล้วครับจนถึง2 ทุ่มแต่อาจจะไม่ถึง2 ทุ่มประมาณ6 โมงครึ่งก็หมดแล้วนะครับ มาได้มาได้หลังตลาดเลยอุดหนุนกันได้นะครับ ใช่คอหมูย่างต้องมาเร็วๆนะเขาขายดีเหมือนกันนะ แม่ค้าแบบลูกค้าก็รุมเหมือนกันร้านนี้ ตรงข้ามก็จะเป็นขนมจีนสูตรโบราณเจ้าเก่าสะพานแดงคุณป้าวัชรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มี อะไรบ้างครับโอ้แกงเขียวหวาน
นี่มีแกงเขียวหวาน
แบบ 45 บาทถุงใหญ่มาก มีแกงเขียวหวานแล้วก็น้ำยากะทิน้ำยาป่าเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าป้าช่วงนี้ก็หมดแล้วสุดท้ายแล้วจะเกือบ2 ทุ่มแล้วนะก็จะมีผักมี ผัก โต๊ะให้นั่งทานได้นะครับก็จะมีเมนูแล้วไม่ใช่เมนูก็จะมีตีนไก่ใช่ไหมครับคุณป้าก็จะมี
ไก่ไข่ต้ม
มีตีนไก่ไข่ต้มนะครับแล้วก็ผักนั่งทานที่ตลาดได้นะครับนั่งทานที่ตลาดได้หรือว่าเอาไปห่อกลับไปที่บ้านได้นะครับ มาทางนี้ก็เจอกันทุกวันตั้งแต่ เช้าเลยครับสวัสดีครับแม่ค้าเจอกันตั้งแต่เช้าเลยนะสวัสดีครับซันทาโกยากินะครับ เข้าไปดูไหม
กดไลค์ให้ด้วย
กดไลค์ด้วยเข้าไปดูเนี่ยแชร์ให้ตัวเองได้เลยนะครับนี่เปิดทุกวันขายทุกวันนะครับซันทาโกยากิก็จะมีอะไรบ้างให้แม่ค้าแนะนำก่อนมีไส้
มีปลาหมึกไส้ปลาหมึก ปูอัดไส้กรอกชีส
ครับ
แฮมยำสาหร่าย กุ้งชีสแล้วก็แซลมอนค่ะ
โอเค นี่มาถ้า FC คนไหนมาเจอแม่ค้าทักแม่ค้าได้นะครับหรือว่าบอกมาจากช่อง ดูทุกวันเลยอย่างนี้ครับมาได้มาได้ขายทุกวันมาอุดหนุนแม่ค้าได้ ตั้งแต่บ่าย 2หรือเปล่าบ่าย 2 โมง
บ่ายสอง
บ่าย 2จนถึงเกือบ2 ทุ่มนะครับ ถ้าไม่หมดก่อนนะครับลูกค้าต้องรีบมาอย่ารอ2 ทุ่มนะครับรอ นี่ สวัสดีครับเฟิร์สบาร์บีคิวนะครับ ก็มีหมูมีไก่ไม้ละ10 บาทเปิดตั้งแต่ บ่าย 2 โมงเลยเพราะว่าเจอกันทุกวันนี่ในร้านที่มาแรกๆเนี่ยทั้งหลังนี่แหละมาแบบ9 โมง 10 โมงก็มาเจอกันแล้วนะครับนี่สนุกสนานท้ายตลาดกับหน้าตลาดทุกวันนะครับมาอุดหนุนได้10 บาทเองบาร์บีคิวนะครับ เปิดทุกวัน แล้วก็ติดกันก็จะเป็นปลาทูทอง สวัสดีครับคุณแม่
แม่เช็ดน้ำมันอยู่
คุณแม่บอกเช็ดเช็ดอยู่นะครับปลาทูทองก็จะมีแบบเป็นแพ็คนะครับทอดฟรีนะครับทุกตัว ตัวเล็กตัวใหญ่ทอดฟรีได้หมดนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ มีทั้งปลีกนะครับทั้งส่งนะครับอุดหนุนได้อุดหนุนได้ตลาดครบวงจรนะครับ นี่ มีเบอร์โทรให้นะครับโทรสอบถามได้แล้วก็ร้านเกือบสุดท้ายของวันนี้ก็เป็นผักสด JM นะครับเหลือแต่ป้ายนะครับ10 บาท15 บาท นี่ JM JM เจแป้นผักสดนะสวัสดีครับพี่แอม นี่ ร้านนี้ผัก เยอะสุดนะครับผักแผงใหญ่สดนะครับเปิดตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับใครอยากได้ผักสดนะครับก็มาตั้งแต่เที่ยงจนถึง2 ทุ่มนะครับ สดๆเลยนะครับตลาดครบวงจร10 บาท10 บาทดูป้ายแบบป้ายเยอะมากนะ10 บาท10 บาท10 บาทนี่เห็นไหมครับ แต่ช่วงนี้ผักก็หมดแล้วนะครับหมดแล้วก็ต้องมาช่วงเที่ยงบ่ายๆก็จะมีนะครับแล้วก็นี่ร้าน น้ำมะพร้าวปั่นผลไม้ปั่นนะครับตลาดครบวงจรเปิดตั้งแต่บ่าย2 โมงนะมีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างเมนูมีทุกอย่างเปิดทุกวันนะครับตลาดครบวงจรตั้งแต่บ่าย2 โมงจนถึงเกือบ2 ทุ่มนะครับ แล้วมาทางนี้ก็เป็นสิริพรน้ำแข็งสดนะครับ โทรสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยหรือว่ามาซื้อได้ตั้งแต่ เที่ยงครับตั้งแต่เที่ยงเลยตลาดครบวงจร มาเจอพี่พาได้ทุกวันครับ แล้วก็ทางนี้ นี่ร้านโทรศัพท์ร้านโทรศัพท์นะครับ ใครจะซ่อมโทรศัพท์ก็มาตั้งแต่บ่ายโมงได้นะครับเปิดทุกวันโทรศัพท์อุปกรณ์ไฟฟ้ามีหมดนะครับตลาดครบวงจรนะครับแวะมาอุดหนุนได้ครับแล้วก็ร้านสุดท้ายนะครับร้านพี่เจี๊ยบครับ โปรโมทร้านพี่เจี๊ยบด้วย นี่ร้านพี่เจี๊ยบร้านพี่เจี๊ยบไม่ได้ร้านสุดท้ายเรามีร้านสุดท้ายกว่านี้ในร้านพี่เจี๊ยบเครื่องดื่มเย็นๆนะครับเปิดทุกวันขายทุกวันตลาดครบวงจรนะครับตั้งแต่เที่ยงจนถึง2 ทุ่มสวัสดีครับพี่เจี๊ยบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่มาได้ทุกวันนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงจนถึง2 ทุ่ม3 ทุ่ม
4 ทุ่ม
4 ทุ่มถ้ายาวก็4 ทุ่มครับ ร้านพี่เจี๊ยบแล้วร้านสุดท้ายครับเป็นร้านนวดครับอยู่ฝั่งติดกับ <laughs> อะไรนะเขาเรียกออฟฟิศตลาดนะครับนี่ ร้านนวดครับร้านนวดนะครับ มาได้นะครับเปิดทุกวันเลยครับร้านนวดนะครับเปิดทุกวันตลาดครบวงจรนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าหรือว่า FC ที่มาอุดหนุนนะครับก็ฝากมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแล้วด้วยนะครับตลาดครบวงจรครับถนนรังสิตนครนายกนะครับ ปากทางซอยรังสิตนครนายก56นะครับตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญญะนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมทำคลิปทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ